ครับก็เป็นพระจิตปิดตาชุดเล็กอีกหนึ่งองค์นะครับ ก็ พระปิดตาหัวบานเย็นนะครับ พิมพ์หัวบานเย็นของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ ลองดูใกล้ๆได้นะครับ นี้หน้าคมชัดครับ มีมวลสารชัดเจนเดี๋ยวก็ลงกล้องให้ดูนะครับ แต่ด้านหลังเนี่ยเนื้อมันจะเปิดนิดนึงครับ ก็ทำไม่ได้ดูง่ายนะครับ นี่ครับมวลสารนะครับ ก็ตามตำราของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เดี๋ยวจะดูด้านหน้านะครับ นี่นะครับ พิมพ์คมลึกเลยครับ ครับ ใครชอบก็ ติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง แปด แปด ห้า แปด ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ